สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม ก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใสแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ 098-648-4825 นะครับผม วันนี้พี่โกโก้ก็มาชวนน้องลุงไปเล่นแต่เช้าเลยนะครับผม แต่ว่า แม่ควานเก็บขยะยังไม่เสร็จนะครับ เก็บตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม แม่ฟ้าใสก็กินอ้อยรอครับ น้องลุงฟ้าก็อยากจะไปเล่นแล้วครับผม แต่ว่าต้อง เก็บขยะให้เสร็จก่อน พี่โกโก้ก็มาชวนเล่น น้องลุงฟ้าก็อยากจะไปเล่นเหมือนกันครับ เรามา อย่างนี้ครับทุกเช้าเขาจะมาชวนกันเล่นอย่างนี้ครับ ไม่ยั่วให้อยากครับ แต่พอสายๆก็ไม่เล่นด้วยกันเลยครับผม น้องลุงบอก ให้ออกไปได้ก่อนเถอะ เพราะว่าตอนนี้ ติดโซ่ก่อนติดโซ่อยู่นะครับ ยังวิ่งไปไม่ได้ครับ <laughs> ก็อยากจะออกไปวิ่งเหลือเกินครับ แม่ฟ้าใสบอกว่ามาสิ มาเจอไม้เรียวแน่ครับ โกโก้ลองมาแกล้งน้องลุงจะเจอไม้เรียวแน่ครับ โอ้นั่นก็เอาอาวุธเหมือนกันครับ <laughs> เอาสิ โกโก้ โกโก้ไม่เล่นนะ เจอแม่ฟ้าใสมาคุมไม่กล้าเล่นเลยครับ เกรงใจแม่ เกรงใจแม่เรียวครับ แม่ฟ้าใสก็เหยียบโซ่ไว้นะครับผม ไม่ให้ลูกวิ่งเล่น ในเมื่อวิ่งเล่นไม่ได้ก็ มาหา เพิ่มพลังก่อนครับ ก่อนที่จะวิ่งชุดใหญ่ใน สนาม ข้างนอกครับผม เช้าๆก่อนที่จะออกไปเล่นก็ ในขณะที่ ยังเก็บขยะอยู่นี่ก็ให้เขากินรองท้องไปก่อนครับผม วันนี้ก็มีหมอก บางๆนะครับผมโก้โก้ เนี่ยครับดูน่องของน้องรุ่งฟ้า ใครเห็นก็อยากงับครับผม เอาสิเอาสิ โดนไม้เรียวหัวแน่โกโก้ หงอยเลยครับเจอแม่ฟ้าใสมาคุม ไม่กล้าเล่นแล้ว นะครับแม่ฟ้าใสจะเหยียบโซ่ไว้นะครับผม ไม่ให้ลูกวิ่งเล่น กลัวโกโก้จะงับก็ดึงไว้ไม่ให้เหยียบไว้ไม่ให้ลูกเล่นนะครับ ลูกก็โมโหใหญ่เลยครับผม ไปเล่นไม่ได้ โกโก้ก็พยายามจะล่อออกไปห่างๆแม่นะครับ ในเมื่อเล่นกับโกโก้ไม่ได้ก็จะเล่นกับรถขยะแล้วครับ ครับก็ขอขอบคุณสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม เบอร์โทรก็ 098-648-4825 นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ